สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาซาค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธรายุทธ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมนาราค่ะ โคมของเรานะคะ คือฟักทองค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ และเมื่อวานทางโรงเรียนได้จัดวันฮาโลวีน เราเลยประดิษฐ์โคมมาในธีมวันฮาโลวีนคือฟักทอง ฟักทองของเรานะคะ คือในวันฮาโลวีนทางต่างชาติเขาก็จะนำฟักทองมาตัดตาตัดปาก แล้วก็ใส่เทียนข้างในเป็นไฟในวันฮาโลวีนนะคะ กลุ่มของเราเลยใช้ฟักทองเป็นโคมและฐานของเราคือปิ๊บและสังกะสีค่ะ สังกะสีของเราก็จะตัดให้สั้นกว่านี้นะคะ เชื้อเพลิงคือยางรถยนต์ยางมอเตอร์ไซค์ค่ะ ปัญหาของเรานะคะ โคมของเรามีรู แล้วก็ตรงปากโคมตอนแรกไม้ของเราหายค่ะ แล้วตอนแก้ปัญหาเรานำเศษกระดาษว่าวมาแปะปิดไว้ข้างในโคม
หายไปอยู่กลุ่ม
แล้วก็ถักตรงปากเป็นที่เป็นไม้ไผ่เราไปตามหา แล้วก็พบว่าอยู่ที่กลุ่มคนอื่นค่ะ จะเป็นนะคะ วิทยาศาสตร์ อากาศที่ร้อนขึ้นส่งผลให้อากาศขยายตัวเกิดพลังงานความดันอากาศ T เทคโนโลยี เทคโนโลยีคือการศึกษาหาความรู้ E กระบวนการวิศวกรรม การออกแบบวางแผนทำโคมและเชื้อเพลิง M คณิตศาสตร์ เราหาสัดส่วน และหาพื้นที่ค่ะ คณะกรรมการมีคำถามไหมคะ
ฟักทอง ชื่อภาษาอังกฤษว่ายังไง ไหนๆก็ไปศึกษามาแล้วใช่ไหม ชื่อว่าอะไร ไม่ใช่ ข้อมูล Jack O'Lantern อะไร เป่าลมนะลูก จะได้เห็น จะได้เห็นทรงมัน
เราใช้กระดาษเนี่ยกี่แผ่นคะลูก
ใช้ 26 แผ่นค่ะ
แล้วเราออกแบบเป็นรูปทรงอะไรเอ่ย
ออกแบบเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
กว้างยาวเท่าไหร่คะ
กว้าง 100เซนติเมตรยาว 150เซนติเมตรค่ะ
มันก็เลือกสีได้เหมาะกับผีฟักทอง แล้วไอ้เชื้อเพลิงที่ทำฐานเชื้อเพลิงอ่ะ ทำไมเราถึงคิดที่ทำแบบนี้คะ ไอตัวที่จะปล่อยอะค่ะ
เพราะว่า ตอนเราเอาเชื้อเพลิงเข้าข้างในแล้วควันออกมาก็จะอยู่ตรงปากมันแล้วก็จะเข้าคนง่ายกว่าค่ะ
ง่ายกว่า
แต่อันนี้ดีนะคือลมอยู่ในเนี้ยเดี๋ยวเป่าแล้วยกลงไปแล้วใส่ควันก็ได้แล้ว
อืม
อยากถามนะฐานปล่อยเนี่ย อากาศเข้าตรงไหน
เนี่ย
ฐานปล่อยของเธอเนี่ย
ไม่ใช่โคมนะ
การเผาไหม้ต้องใช้ออกซิเจนใช่ไหมอยากถามออกซิเจนเข้าตรงรูไหน
เข้าตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ท่อนั้นมันอยู่มันปิดนี่ใช่ไหม ท่อเธออะทะลุตรงไหนอ่ะ
อ๋อ ตรงนี้เราจะตัดให้มันสั้นลงแล้วก็ขยับเข้าไปอีกค่ะแล้วก็ เพลิงก็จะเข้าตรง ปากตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่ยังไม่ทำไม่เสร็จใช่ไหม
ค่ะ
จะปล่อยทำมาล้อมว่าอย่างนี้ตัดตรงไหน
แล้วปากเธอเนี่ยกว้างเท่าไหร่เนี่ยปากเนี่ยปาก
ปากโคมอ่ะปากโคม
ปลาโคม
กว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ30เซนติเมตรค่ะ
เอาพลิกให้ดูหน่อยอะลูก
ปากมันนี่มีผลต่อการขึ้นของโคมลอยไหม ปากของมันเนี่ย
มีผลค่ะเพราะว่า ถ้าปากมันใหญ่กว่านี้ควันอาจจะลอยออกมาคืนได้ค่ะ
อะไรนะ
ควันมันอาจจะลอยออกมาคืนได้ค่ะ
ควันมันจะลอยออกมาได้ ควันนี่มันร้อนหรือเย็น
ร้อนค่ะ
เออมันจะลอยลงข้างล่างนี้เหรอ
กลุ่มของเราจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ